สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว ไม่ใช่สิ คาบที่แล้วนะครับ ครูสอนไปว่าความไม่แน่นอนในการวัดเนี่ยมันเกิดจาก ค่าที่เรา วัดได้แล้วปรากฏว่าค่านั้นนะครับ มันมีมากกว่าหนึ่งค่า นะ หมายความว่าอะไร หมายความว่านะครับ สมมุติ นางสาว A นะครับ นางสาว A เนี่ยนามสมมุติวัดความยาวของดินสอได้ สิบห้า นะครับจุดศูนย์สามในครั้งที่หนึ่ง นะครับในหน่วยเซนติเมตร ครั้งที่สองนะครับนางสาว A วัดได้ สิบห้าจุด ศูนย์สอง นะครับเซนติเมตร และครั้งที่สามเขาวัดได้ สิบห้าจุด ศูนย์ สี่ เซนติเมตร นะครับทีนี้นะครับพอวัดได้แบบนี้ คำถามก็คือแล้วนางสาว A จะต้องบันทึกค่าอย่างไร หลักการบันทึกค่านะครับ เราจะต้องบันทึกค่า ที่ได้จากการวัดให้อยู่ในรูปของ A บวกลบกับ เดลต้า A ซึ่ง A บวกลบ เดลต้า A ตัวเนี้ยครับ เราจะเรียกว่าค่าความไม่แน่นอนในการวัด โดยการตอบให้อยู่ในรูปของ A บวกลบ เดลต้า A นั้น ข้อมูลของนางสาว A วัดได้ออกมาสามค่า ดังนั้นนะครับ ค่า A ที่นางสาว A จะต้องทำการวัด นั่นก็คือต้องเอาค่าจริงที่ได้จากการวัดก่อน นั่นก็คือ สิบห้า นะครับ ขอไปครับ ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมครับ คือค่าจริง นะครับ ค่าจริงที่ได้จากการวัด และนะครับนำค่ากลางนะครับนำจุดทศนิยมที่เป็นค่ากลางของชุดข้อมูลที่นางสาว A วัดได้ นั่นก็คือ จุดศูนย์สามนั่นเอง นะครับ ครูจะขอเรียกคำนี้นะครับว่าค่า นะครับ ค่า สิบห้า ก็คือค่าที่ได้จากเครื่องมือวัดแน่นอนใช่ไหมลูก จุดศูนย์สามก็คือค่ากลาง ครูจะเรียกว่าค่านอนกลางแล้วกัน นะครับ ค่านอนกลางนะเป็นการอธิบายว่าเป็นค่าที่ได้จากค่าที่แน่นอนนะครับ บวกกับค่ากลางของชุดข้อมูลนั้น และให้บวกลบนะครับ กับค่าที่ ค่านอนกลางของเราสามารถบวกได้ไปถึงสูงสุด นั่นก็คือนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าค่าสูงสุดของนางสาว A จะบันทึกได้ สิบห้าจุดศูนย์สี่ ถูกไหมครับ ส่วนค่าที่น้อยที่สุดคือ สิบห้าจุดศูนย์สอง ดังนั้นค่าบวกลบตรงนี้เป็นค่าความไม่แน่นอนที่สูงสุดและต่ำสุด นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง ถูกไหมครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า สิบห้าจุดศูนย์สาม บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่าสูงสุดของมันนะครับ ค่าสูงสุดของมัน จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า จุดศูนย์สี่ นะครับ ส่วนค่าน้อยสุดนะครับจะได้ สิบห้าจุดศูนย์สอง ถูกไหมครับ เห็นไหมครับว่าชุดข้อมูลของเรานั้น ชุดข้อมูลของเรานั้น มันจะไม่หายไปจากข้อมูลที่นางสาว A ทำการวัดเลยนะครับ อันนี้คือค่าสูงสุด นี่คือค่าต่ำสุด ซึ่งตรงกันกับนางสาว A วัดตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ค่านี้เรียกว่าค่าความไม่แน่นอน เราจะบันทึกค่าความไม่แน่นอนให้อยู่ในรูปของ A บวกลบกับ เดลต้า A นะครับ ซึ่งค่า A ก็คือค่า สิบห้าจุดศูนย์สาม ส่วนค่าบวกลบ เดลต้า A ก็คือค่าความผิดพลาด ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้ข้อมูลนี้แล้วนะครับ เราจะมีการหาข้อมูลเนี่ยจากการนำค่าความไม่แน่นอนในการวัดมาทำการรวมกันด้วยวิธีการบวก ลบ คูณ และหาร ลำดับที่หนึ่งนะครับ ครูจะสอนวิธีการบวกลบค่าความไม่แน่นอนก่อน การบวกลบค่าความไม่แน่นอนจะมีสมการคือ A บวกลบ เดลต้า A นะครับ ค่าบวกลบตัวนี้หมายความว่าอาจจะเป็นบวกก็ได้หรืออาจจะเป็นลบก็ได้นะครับ กับชุดข้อมูลของ B บวกลบ เดลต้า B เท่ากับให้นำข้อมูล A นะครับ มาบวกหรือลบกับ B บวกลบกับ เดลต้า A บวก เดลต้า B ซึ่งเขียนแยกออกเป็นนะครับ ถ้าเกิดจะเขียนให้อยู่ในรูปของ A บวก B มันสามารถเขียนสมการออกมาเป็นนะครับ เอาชุดข้อมูลของ A ก่อนนะครับ สมมุติว่าชุดข้อมูลของ A คือ A นะครับ ให้บวกกับ B ก่อนนะ แล้วก็บวกลบกับค่า error ของ A นะครับ หรือค่าความไม่แน่นอนของ A บวกกับค่าความไม่แน่นอนของ B โทษทีครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็น A ลบ B นะครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็นสมการ A ลบ B บวกลบกับ เดลต้า A บวก เดลต้า B ต่อให้เอาชุดข้อมูลมาลบกันนะครับ แต่ค่า error ของเรายังคงเป็นบวกเสมอนะครับ ค่า error ของเรายังเป็นบวกเสมอนะอ่ะ ลองยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะครับอ่ะ ตัวอย่างง่ายๆ เช่นนะครับ กำหนดให้ค่า A มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ให้ B นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ จากนั้นนะครับ ครูบอกว่าครูกำหนดให้ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนหา A บวก B นะครับ จงหาผลลัพธ์ของ A บวก B ก็วิธีทำนะครับ อ่ะก็จากสมการของเราใช่ไหมครับ ถ้าเป็นพจน์ของการบวก จากสมการของเราก็คือนักเรียนต้องเอา a บวก b ก่อน แล้วก็บวกลบกับเดลต้า a บวก เดลต้า b อ่ะจากนั้นนะครับนักเรียนก็แทนค่าไปปกติ นะซึ่งค่า a ของเราคือ สองจุดศูนย์ ซึ่งการบวกลบนะครับจะต้องอาศัยเลขความรู้เรื่องเลขนัยสำคัญของการบวกลบ ซึ่งความรู้เรื่องเลขนัยสำคัญของการบวกลบนั่นก็คือเราจะดูที่จุดทศนิยมน้อยสุดของข้อมูลนั้นถูกไหมครับในการบันทึกคำตอบนะค่า b ก็ครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ บวกลบกับเดลต้า a ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ บวกกับ เดลต้า b คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ผลรวมปกตินะครับ สองจุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ได้ สองจุดหนึ่งสอง บวกลบกับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ จะได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ บางคนบอกว่าครูคะ หนูตอบแค่นี้ได้ไหม คำตอบคือนักเรียนลองดูดีๆลูกว่ามันตรงกับหลัก concept ของการบวกลบเลขนัยสำคัญหรือยัง สองจุดศูนย์ มีเลขนัยสำคัญ สอง ตัว ไอ้โทษทีครับ มันตรงตามเลขนัยสำคัญหรือยังนะครับ เราต้องดูที่จุดทศนิยมใช่ไหมลูก สองจุดศูนย์ มีจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มีจุดทศนิยม สอง ตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องตอบ หรือบันทึกข้อมูลให้อยู่ในรูปของจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง นั่นก็คือต้องอยู่ในรูป สองจุดหนึ่ง ครับ นะแล้ว สอง น้อยกว่า ห้า นะครับ ปัดลง บวกลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งนะครับนักเรียนจะเห็นว่าครูแล้วทำไมค่า error ของเราเนี่ยนะครับเราไม่อ้างอิงตามการบวกลบเลขจุดทศนิยม ซึ่งค่า error อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนต้น นะครับ ค่า error ตัวนี้ลูก ค่า error ตัวนี้ นะครับ มันไม่ใช่เลขนัยสำคัญนะครับ ครับ ไม่ใช่ เลข นัย สำคัญ นะครับ จึงไม่ต้องสนว่ามันจะต้องบวกกันกี่ทศนิยม เราบวกอะไรเราได้เอา real number มาใส่เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบ สองจุดหนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ ครับ กลับมา part สองนะครับ เมื่อกี้ได้สอน a บวก b ไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่ สอง จะเป็นโจทย์ที่ถามว่าแล้วถ้าเอา a ลบ b ล่ะนะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมนะครับ จากวิธีทำของเราจากสมการที่บอกว่า a ลบ b นะครับ บวกลบกับอ่าอย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ เดลต้า A บวกกับเดลต้า B จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าปกติครับ A ลบ B นะครับ นักเรียนก็เขียนไปก่อนค่า A คือ สองจุดศูนย์ ลบกับค่า B คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บวกลบกับค่าเดลต้า A คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ บวกกับ เดลต้า B คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าไปปกติเลยนะครับ ลองดูว่า นักเรียนลองทำได้ไหม อ่ะเก่งมากนะครับ ก็บันทึกไปปกติครับ เป็น หนึ่งจุดเท่าไหร่ลูก แปดแปด เนาะ บวกลบกับ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ แต่ทีนี้นะครับ เวลาการบันทึกนักเรียนก็ย้อนกลับมาเช็คหน่อยว่ามันเป็นลบใช่ไหมลูกนะครับ ก็หลักการลบเลขนัยสำคัญต้องดูที่จุดทศนิยมน้อยที่สุดมันคือ หนึ่ง ตำแหน่ง นักเรียนก็ต้องตอบเป็น หนึ่งจุด เก้า บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นครับสำหรับการบวกลบค่าความไม่แน่นอนในการวัด อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างข้อต่อไปครับ เขาบอกว่าครูยักษ์นะครับ วัดความยาวของปากกาได้ค่าความยาวของปากการะหว่าง ดูนะลูก สิบสองจุดสองสาม ถึง สิบสองจุดสองเจ็ด เซนติเมตร ครูยักษ์ควรบันทึกความยาวของปากกาเป็นเท่าใด นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า อ่ะ ปากกานะครับ โทษทีไม่ใช่ ไม่ใช่ครูนะครับ ปากกา นะครับ วัดความยาวได้ เอ่อ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดคือ สิบสองจุดสองสาม สูงสุดคือ สิบสองจุดสองเจ็ด ซีเอ็ม สิบสองจุดสองสาม ซีเอ็ม คือต่ำสุด ดังนั้นนะครับ ค่ากลางนักเรียนควรจะบันทึกเป็นอะไรครับ อ่า ค่ากลางก็ต้องเป็น สิบสองจุดสองห้า ถูกไหมครับ คือค่ากลาง แล้วก็บวกลบกับค่า error หรือค่าความไม่แน่นอนของการวัด ซึ่งนักเรียนก็ต้องดูใช่ไหมครับว่า สิบสองจุดสองห้า มันมีความแตกต่างกันกับ สิบสองจุดสองเจ็ด อยู่ที่เท่าใด นั่นก็คือ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเอง ถูกไหมครับ และ สิบสองจุดสองห้า ห่างจาก สิบสองจุดสองสาม อยู่เท่าไหร่ นั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เช่นกัน ดังนั้นนะครับ ครูยักษ์ก็ต้องทำการบันทึกนะครับ ค่าที่ได้จากการวัดปากกาคือ สิบสองจุดสองห้า นะครับ บวกลบกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวนะครับแบบฝึกหัดนะครับสี่ข้อครูจะส่งให้ทางกลุ่มไลน์และให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะครับ เป็นการบ้านนะครับ อันนี้คือ แบบฝึกหัดนะครับ homework แล้วกันเนาะครับกลับมาพบกับ อี พี สุดท้ายนะครับในเรื่องของการคูณและหารค่าความไม่แน่นอนที่ได้จากการวัดนะครับหลังจาก part ที่แล้วเนาะพูดถึงการคูณนะครับ part นี้จะพูดถึงเรื่องของการหารครับโดยครูกำหนดให้นะครับค่า A คือ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่า B คือ สิบจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ให้หาค่า A หาร B นะครับให้หาค่า A หาร B ก็เข้ากับ <coughs> สมการนะครับ ก็คือให้นักเรียนเอาค่า A ส่วน B นะครับนักเรียนจะเห็นว่า A กับ B นะครับมันยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับถ้าเกิดเขียนเตือนตัวเองเพราะว่าครั้งต่อไปมันอาจจะมียกกำลังสองยกกำลังสามก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ A ยกกำลังหนึ่งกับ B ยกกำลังหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับก็ตรงกับสมการนะครับที่ว่าถ้าต้องการเอา A หาร B ใช่ไหมครับสมการก็เป็น A ส่วน B นะครับอ่าแล้วก็บวกลบกับเดลต้า A ส่วน A นะครับคูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับเดลต้า B ส่วน B คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสมการค่าความไม่แน่นอนของการหารถูกไหมครับต่อให้เป็นการหารนะครับค่า error ของเราก็ยังคงเป็นอะไรอยู่ลูกยังคงเป็นบวกอยู่ถูกไหมครับอ่าจากนั้นนักเรียนก็แทนค่าปกติไปได้เลยครับการแทนค่านะครับก็ อ่าก็เอ่อ A คือ ยี่สิบ นะครับ B คือ สิบ หารกันแล้วได้เหลือ สอง นะครับส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับของค่า A นะครับจับคูณเสร็จสับได้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับเปอร์เซ็นต์ของ B นะครับได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ จากนั้นนะครับก็เราก็เอาค่าทั้งสองนะครับมา บวกลบกันปกตินะครับก็ได้เอ่อ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบกับ ศูนย์ อ่าโทษทีครับบวกลบกับ สี่จุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือคำตอบจากการบวกลบเลขนัยสำคัญของเราแต่นะครับเราก็ต้องเอ่อหาให้ได้ว่าไอ้ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของ สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ ใช้คณิตศาสตร์นะครับที่ไม่ต้องขั้นสูงมากก็คือเอา สี่จุดห้า ไปคูณ สอง ใช่ไหมครับแล้วก็หาร หนึ่งร้อย เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายออกมาเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับบวกลบกับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นั่นเองนี่ก็คือการหารนะครับค่าความไม่แน่นอนทีนี้บางบางกรณีมีความพิเศษอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับก็คือกรณีที่มันมีค่า A ยกกำลังหรือ B ถูกยกกำลังเนี่ยการหาค่าความไม่แน่นอนจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะดูข้อนี้ครับ ถ้าในกรณีที่นะครับ A นะครับค่า A ของเรา คูณกับ B แต่ A ยกกำลังสองคูณกับ B กำลังหนึ่งนะครับสมการจะเป็นอย่างไรนะครับเสมการนะครับจะมีหน้าตาเป็นนะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับ A บวกลบเดลต้า A ยกกำลังใดๆครูให้เป็นค่า P นะครับคูณกับ B บวกลบกับเดลต้า B นะครับครูให้กำลังใดๆเป็นค่า Q นะครับให้นักเรียนนำค่า A ยกกำลังค่าใดๆคูณกับค่า B ยกกำลังค่าใดๆแล้วก็บวกกับเปอร์เซ็นต์ค่าความไม่แน่นอนโดยนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับการหาค่าความไม่แน่นอนโดยการคูณเนี่ยเราก็ใช้เดลต้า A ส่วน A คูณร้อยใช่ไหมครับในกรณีที่มันไม่มีเลขยกกำลังแต่ถ้าเกิดมียกกำลังค่าใดๆนะครับนักเรียนก็ใส่ เข้าไปด้วยแล้วก็เข้าไปคูณนะครับรวมถึงนะครับ ของ Q ก็เหมือนกันของเอ่อค่าความความไม่แน่นอนของ B เหมือนกันนักเรียนก็ใส่ค่า Q เข้าไปด้วยนะครับซึ่ง P กับ Q คือค่า เลขยกกำลังถูกไหมครับอ่ะลองดูตัวอย่างนะครับสมมุติให้ A คือยี่สิบ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ค่า B นะครับคือหนึ่งร้อยบวกลบกับ เอ่อ ศูนย์จุดเก้า นะครับอ่านักเรียนครู ให้แก้ตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้ไม่ใช่นะ เผอิญว่าผิดข้อมานะครับไม่ใช่นะครับดูที่ข้อสิบเอ็ดนักเรียนจะเห็นว่า นะครับ A ยกกำลังสองใช่ไหมครับนักเรียนก็เข้าสู่สมการเลยลูกนะครับสมการของเราก็คือ A กำลังสองก็คือยี่สิบกำลังสองครับคูณกับค่า B นะครับค่า B ของเรามันคือกำลังหนึ่งใช่ไหมครับนักเรียนก็ใส่ไปเลยครับหนึ่งร้อยยกกำลังหนึ่ง นะจากนั้นก็บวกลบนะครับกับเลข ค่าความคลาดเคลื่อนบวกลบนะลูกนะมันตกลบไปนะครับก็เอาเห็นไหมครับเลขชี้กำลังของค่า A คือสองใช่ไหมครับนำสองเข้าไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ error ของค่า A นะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ error ของค่า B นะครับเป็นมีค่าเท่ากับหนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้จากนั้นก็ดึงตัวร่วมออกนะครับก็ยี่สิบกำลังสองนะครับคูณกับหนึ่งร้อยก็ได้ผลลัพธ์คือ สี่หมื่นจุดศูนย์ศูนย์ ถูกไหมลูกนะครับแล้วก็บวกกับเปอร์เซ็นต์ ของ A และ B นะครับก็ได้ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จากนั้นก็ไปหาว่า หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับของ สี่หมื่น คือเท่าไหร่คำตอบก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็น สี่หมื่นจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบกับเจ็ดร้อยหกสิบนะครับถ้าเกิดเขาให้หาค่ามากนักเรียนก็สามารถ เอาไปบวกได้เลยนะครับเป็น สี่หมื่น เท่าไหร่ลูกค่ามากสุด สี่หมื่น เจ็ดร้อยหกสิบจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือค่ามากสุดนะครับที่เราสามารถบันทึกได้ส่วนค่าน้อยสุดนะครับนักเรียนก็เอา สี่หมื่น ไปลบกับเจ็ดร้อยหกสิบ ได้เท่าไหร่ลูก ใครคิดเร็ว นะครับครูใช้เครื่องคิดเลขคิดออกมาเรียบร้อยนะครับได้ สามหมื่นเก้าพันสี่ อ่าโทษทีครับ สามหมื่นเท่าไหร่นะ เก้าพัน ปึ๊บปึ๊บ สองสี่ศูนย์นะครับจุดศูนย์ศูนย์นั่นเอง นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในกรณีที่มีเลขยกกำลังครับทีนี้นะครับ เป็นการติดรูทบ้างนะครับใช้ข้อมูลเดิมนะครับ ข้อมูลเดิมจากข้อเมื่อสักครู่นะครับ ข้อเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าจะต้องเป็นค่านี้ถูกไหมลูก อาจจะต้องเป็นค่านี้นะครับ ใช้ข้อมูลจากข้อ สิบเอ็ด ตรงนี้ นะครับ เอามาหาต่อเนาะ A คือ ยี่สิบ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่า ยี่สิบ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็คือค่านี้แล้วนะครับ ส่วนค่า B คือเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย บวกลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อ่ะ แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ แก้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ บวกลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนาะ อ่ะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ อ่ะ ก็ถ้าเกิด A นะครับ คูณกับ root B นะครับ สมการของเรานะครับ ก็เหมือนเดิม นักเรียนจะเห็นว่า A อ่ะ มันยกกำลังหนึ่ง ถูกไหมครับ A ยกกำลังหนึ่ง แต่ B อ่ะ หมายความว่าอะไรครับ B อ่ะ มัน คือติด root อยู่ถูกไหมครับ คำว่าติด root มันก็คือยกกำลังเท่าไหร่ลูก เก่งมากนะครับ ติด root ก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะ ก็สมการเดิมครับ A มันคูณกับ B อยู่ นักเรียนก็จับ A ไปคูณกับ B ได้เลย นะครับ A กำลังหนึ่ง B กำลังหนึ่งส่วนสองครับ โอเคไหม ต่อไปครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ความไม่แน่นอนของ ค่า A นะครับ ก็เอา เดลต้า A ส่วนด้วย A นะครับ ซึ่ง A เนี่ยนะครับ ตัวคูณที่อยู่ข้างหน้า A คือหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้ คูณกับร้อยนะครับ ส่วนของ B นะครับ เลขชี้กำลังมันคือ หรือตัวเลขชี้กำลังหรือตัว Q มันคือหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมลูก ก็ดึงส่วนสองมานะครับ ไว้ข้างหน้า แล้วเอาไปคูณกับนะครับ เปอร์เซ็นต์ความไม่แน่นอนของค่า B ถูกไหมลูก ตามสมการด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ คูณเลขปกตินะครับ คูณเลขปกตินะ เอ่อ ยี่สิบ เอาตัวดีครับ ยี่สิบ นะครับ อ่า คูณกับหนึ่งร้อยนะครับ ยี่สิบกำลังหนึ่งคูณกับหนึ่งร้อยยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ถอดรูทออกมาเนาะนะครับ ก็ ยี่สิบ คูณกับ รูทหนึ่งร้อยนะลูกก็คือสิบถูกไหมคูณกันได้สองร้อยนะครับ บวกลบกับเปอร์เซ็นต์ที่เราหาไปจากพจน์ด้านบนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ได้คำตอบออกมาคือยี่ อ่า สองร้อยนะครับ โทษทีครับ ลบหายไปนะลูก อ่า บวกลบกับ ศูนย์จุดเก้าห้า เราก็ไปหาต่อว่า ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยนะครับ มี ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คิดออกมาเสร็จสรรพนะครับ ก็คือ สองร้อยจุดศูนย์ศูนย์ บวกลบกับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ครับ ก็ part ความไม่แน่นอนตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครั้งต่อไปก็จะเป็นการสั่งการบ้านนะครับ ให้นักเรียนลองทบทวนตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะเจอกันในคาบถัดไป ก็วันนี้นะครับ พอเท่านี้ครับ สวัสดี